เดี๋ยวสต็อปก่อน มาแล้ว ลืมน้ำยาล้างปืน อ่ะ มาถ่ายเบิ่ง ถ่ายปุ๊บ โอเค ปืนคือกลับหัวครับ พอ กูนี่เนาะ นี่บ่ครับเจ้านาย เส้นนี้บ่ครับ
อ่ะ
เครื่องสนามพอดี คือว่าล่ะ ตาเหลบ่เจ้า ไข่ โอ้มันเชฟว่ะ ท่าทางว่ามันเชฟว่ะ เชฟนี่มันยิงปืนนะมันนี่เชฟว่ะ เชฟได้ปืนเนาะไหม .22 LR พะนะ ใส่ลูกเลื่อนนะครับเด้อ สอด ปั๊บอย่างนี้เสียงแก๊กไปนะกึบจำแล้วนะเอาลง สีแดงขึ้นแล้วแสดงว่าพร้อมเหนียวไกลแต่ว่าเขาใส่เซฟไว้ก่อน ไว้สิลองยิงเบื้องก่อนก็ได้ ยิงไปทางปลอดภัยเด้อ ปืนเคลียร์นะครับ ปืนเคลียร์ ขี่คุณ เอาตัวบาทเลย ตากล้องมา ลองมึงกันนะคืออยู่บ่ นี่เด้อลูกงัดให้แล้วใส่เลยเด้อ มาใส่หันละ
ใส่เลย
งัดจำๆนะใส่ถือทางบ่มันกลับหัวติกลับหัวได้ลูกพี่
นี่สิ
นั่นละ
แล้วยังอีก
มันนี่ก็เอาขึ้นใส่ไร มาอุ้ยทางยิงมันปืนเจ็บว่ะ
แล้วนี่อีก
ซัดอันไอ้นั่นเข้าไป ละงัดเข้าไป จับให้มันคือได้ไหมงัดลงมาเนี่ย ละ
ยิงได้ปะ
เดี๋ยวลูกพี่เจ้ายิงข้างไหนข้างขวาจะรับตาซ้ายเด้อ เดี๋ยวเช็คแน่ลูกปืนเขาหางเพิงแล้วบ่
อ๋อเขาแล้ว
เขาแล้วบ่
ยิงตายิงขวาถนัดขวายิงตาซ้าย
บ่ยิงตาขวาตัวเนาะ
ยิงตาขวา ได้ปะเนี่ย
ได้ระวังถือเครื่องบินไปนั่นน่ะ เอาเลยไม่ยังไงกลุ่มเลย
อ่ะ มา ลูกเดียวก็พอ อันนี้
เอาไหมเอาซักก่อนซักก่อน
ต้องซักทุกรอบเหรอ
ซักทุกรอบแล้วงัดขึ้นดึงออก ซัดเข้าไปไหม
ดึงลง
งัดลง เลี้ยงดีๆ ถือว่ะ
น่าจะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ข้างสไลด์วางปืนลงก่อน ไปเบิ้งเป้ากันไหมถือหรือเปล่า
เบิ่งเป้า
<laughs> เข้าป่ะ
สายยาฉันน่ะมือปืนโปรสาดีดีเด้ นี่โอ
สุดแรง <laughs> เลี้ยวมาถือเอาไหมแก้มือไหม ปลดเซฟไหมอย่าลืมปลดเซฟ
เดี๋ยวจ้ะ
งัดขึ้นสูงเออ ตื่นหมด งัดขึ้นเตาะขึ้นตบเลยตบมันขึ้นแห้งๆ จากนั้นล่ะซี่เลยเตะ นัดสุดท้ายมั้ง
บอสาม
สามเตะ
สี่ลูกเนี่ย
ตบขึ้นถามมือตบมันขึ้นเลย บ่มีหรอมั้งเนี่ยยิงทีมเลยเออ เชียบขึ้น ข้างสไลด์ไปเออ นั่นละวางลง เป็นไง
ไปเบิ่งเป้า
ไปเบิ่งเป้าไป
ความสะอาด เขาว่าเขาจะต้องโอ้ยเพราะเขากดลง เพราะว่าระดับนี้เขากดลงมาให้มันเพราะว่าแล้วอย่างนี้มันต้องดีดขึ้นเลย
แบบไร
หรือว่าต้องกดลงอีกวะเพิ่มปืนดีดวะ
มาสิสอนบัดนี้ปะกลับไปหม้องเก่า ถึงขั้นแขนลอย ไปเบิ่งเป้าดีๆนะตัวของตัว อันนี้แค่บ่ถึง25 เมตรใช่ไหมน่ะ ตากล้องกูนี่บ่ถือ
เมื่อปืนปลอดสะอาด
เอาหูไปเล็งไง เพราะว่าถ้าเพิ่นบอกว่า ของเขานี่ก็จะสิถือบ่ถือหรอก กดเซฟนะครับบ่ซั่นซักบ่ได้ งัดสู่รังเพลิง งัดสู่รังเพลิงนะครับ แนวปืนต้องอยู่ในสนามตลอดนะครับ นัดแรกนะครับยิงท่ายิงแบบนักกีฬามืออาชีพ ปวดเอวชิบหายเลย เข้าบ่
ไปให้สุดไปให้เบิดเลย
ปืนบ่แม่นคือเป่าบ่เที่ยงวะ ออกขวาบอก โอ้ขึ้นลงข้างล่างเห็นแล้วนะเอาเจาะนี่ บ่เขาจักหนัก งาใหม่ไงกลุ่มเลยเป็นไงไปเบิ่งดู
เอ้าบ่ทันเบิดเด้นี่
เบิดแล้ว กลุ่มกระสุน S&W นะครับ เข้าตรงนี้หมดเลยผมเล็งตรงนี้นะครับผมน่าจะเล็งศูนย์ต่ำไปเดี๋ยวผมปรับวิธีเล็งใหม่อีกรอบหนึ่ง ขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่ง เอาใหม่นะครับปรับแก้ทางปืนนะครับเมื่อกี้น่าจะเล็งต่ำไปนิดนึง เดี๋ยวผมแก้ทางปืนทีนี้ผมใส่6นัดนะครับ5นัดในแมกกาซีนอีกนัดหนึ่งนี่ผมใส่ไว้นะครับนะ เริ่มเลยนะครับยิงแบบท่าแบบนักกีฬานักยิงปืนดูซิจะเป็นยังไง ลืมบอกให้ปลดเซฟก่อน หมดนะครับปืนเคลียร์ ไปดูกลุ่มกระสุนกัน ไม่เข้าเลยครับ แก้ไม่ได้ แต่ว่า ใกล้เคียงขึ้นมา ใกล้เคียงขึ้นมา กลุ่มแรกอยู่ตรงนี้ 1 2 3 4 5 กลุ่ม2อยู่ 1 2 3 4 5 6 100 รูไป2นัด เดี๋ยวผมจะลองเล็งตรงนี้ดู เล็งเลข9ไป เอาใหม่อีก5นัด ให้มันได้วันนี้ ปืนใหม่นะครับ ลืมบอกปืนเพิ่งซื้อมาใหม่ ซื้อมาได้ประมาณเกือบครึ่งปีแล้วผมไม่มีเวลามายิง เพิ่งมีเวลานะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ทุกท่านดู เอาใหม่ 5 นัดนะครับ เอาให้เข้าเป้า เอาเข้าให้เข้า X วันนี้นะครับ เป้าหมายคือ X ไม่ X เราไม่กลับบ้าน ถ้าไม่ได้ผมไปจ่อยิง <laughs> แต่มันไม่เข้าจริงผมจ่อยิงเลยครับ กี่นัดแล้วเนี่ย ครบแล้วเนี่ย รวบรวมพลัง ดึงกางเกงให้เข้ารูป จัดเสื้อให้เข้าทรง พร้อม เล่นกันไป เด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ หันว่าเขาเป่าไปได้ แก้มือใหม่กดเซฟ เป็นน้ำถ่ายยิงวะวะ เอาไหมเล้งเลขเก่าใส่เลขเก่า เข้าบ่ หนึ่ง สอง ก็ยังขึ้นเทิงเตะ สาม สี่แม่งาใหม่หักโคตรเลย นัดสุดท้าย บดเสาเล็กกับพุละยางรถพุละ บ่เข้าจักนัด ตาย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  ไปเบิ่งมากันนะ เป็นยังไงก่อน เจิดไปช่วยที่ช่วยแดนเลย โอ้ เขาเก้า เขาเก้าครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ ปะโถเขาเก้าครับ แสดงว่าศูนย์หนังสิเนาะ เมื่อกี้ผมเล็ง ตอนแรกผมเล็งสิ ขานมันต่ำ วันนี้ก็เลยเล็งมาให้มัน balance กัน กล้องก็ส่องพี่เขาเห็น ต้องเล็งมาเห็นว่าไง ต้องให้มันเข่าเห็นพอดี พอดีกันใช่ละบ่เห็นนะ ให้มันเข่า คานต่ำกับอยู่ข้างล่าง มันพอดี เข่า มันเล็งสิ จักมันมือมันบ่เที่ยงเนาะ มันต้องใส่ขาจับวะแต่ว่าเขาเก่านี่ก็ แน่นอนอยู่นี่ถือว่าระดับหนึ่งบ่แม่นบ่ตากล้องบ่แม่นบ่ พวกนี้แนวหนังจ้ะวะ
อืม เข้า
เป่าซ้ายเด้
ไปซ้าย อืม
บ่เป่าซ้ายมั้งเป่าซ้าย
อืม
บ่ได้เขา
เข้า อืม ซ้าย อืม
ตกล่าง
กดลงอีกนิดนึง
มันลงข้างล่าง
ขึ้นอีกสิ
เข้าขวาได้ป่ะเนี่ย
เหมือนจะเข้าแปดอยู่นะ เป้าซ้ายอ่ะ
มันต้องเข้ากลางมันเข้าแปด
บอกเขาเห็นมันเข้าแปดนั่นนะ
ตกกลาง
อืม เขาลางลงลางอยู่แล้ว ไหนอ่ะ ออกขวาอีกนิดนึง มันลงล่างหลายจิวะ เป็นงอเลย
ไปดูเป้า